สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้เราอยู่ในช่วง 10 เกมมือถือมาใหม่น่าเล่นประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับผมก็เป็นคลิปที่ 2 ของเดือนนี้แล้วนั่นเองเนาะสำหรับในช่วงนี้นะครับก็จะแนะนำเกมมือถือใหม่น่าเล่นประจำสัปดาห์ข่าวสารเกมมือถือใหม่นะครับเกมที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้ หรือใกล้จะเปิดแล้วนั่นเองมีอะไรมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมในช่วงนี้แน่นอน ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Delta Force สำหรับเกมตัวนี้นะครับน่าจะเป็นเกมที่หลายๆ คนเฝ้ารอคอยนั่นเองนะครับทางค่ายเกมเขาประกาศออกมาแล้วนะครับเตรียมเปิด Alpha Test แบบทั่วโลกนะครับในช่วง H1 ของปี 2024 ก็คือปีหน้านะครับในช่วงแต่มกราถึงมิถุนายนนั่นเองนะครับเห็นบอกว่าตัวเกมนี้จะรองรับภาษาไทยด้วยนั่นเองนะครับเกมนี้จะเป็นเกม cross platform นะครับสามารถเล่นได้ทั้ง mobile PC แล้วก็คอนโซลเลยนะครับเราจะมีหน้าที่การทำภารกิจต่างๆ ต่อสู้กับเหล่าผู้เล่นอื่นหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่สนใจเกมแบบนี้นะก็รอติดตามกันได้เลยต้นปี 2024 นั่นเอง หรือใครสนใจอยากจะ test ก็ไปลงทะเบียนกันด้วยนะครับ Lost Ark Mobile สำหรับใครที่รอเกมนี้อยู่นะครับนะตอนนี้ก็มีข่าวดีนะครับ ทางค่ายเกมเขาจะเปิดเผยรายละเอียดในงาน G-Star 2023 นะครับ งาน G-Star จะมีตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 19 พฤศจิกายนนะครับ หรือว่าเดือน 11 หรือว่าเดือนหน้านั่นเองท่านผู้ชมครับ เขาจะเปิดเผยในส่วนของตัวรายละเอียดว่ารูปแบบการเล่นของตัวเกมจะเป็นแบบไหน มีในส่วนของกราฟิกเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะ เกมนี้มันจะมีในเวอร์ชัน PC ด้วยนะครับ เวอร์ชัน PC มันจะมาในรูปแบบการเล่นแบบ Open World MMO นะครับ ในมือถือก็ต้องรอดูว่าจะมาเป็นแบบ PC เลยหรือเปล่า เป็น MMO หรือว่าจะมาในรูปแบบการเล่นแบบ RPG กราฟิกจะเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้ก็ต้องรอติดตามกันนั่นเองท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมนี้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารจะมาอัปเดตให้แน่นอน Bleach Soul Mobile ก็มากันอีกแล้วนะครับ เกมมือถือจาก Bleach เทพมรณะนั่นเองท่านผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าเขาออกมาแบบนี้จะชนกับ One Punch Man World หรือเปล่านะครับ การเล่นก็จะเหมือนกันเลยนะครับ จะเป็นแอคชั่นแบบ 3D นะครับลิขสิทธิ์แท้จาก Bleach เทพมรณะ โหมดการเล่นก็จะมีพวกเนื้อเรื่องหลักนะครับ ที่เล่นเป็น chapter ไป1-1 1-2 หรืออะไรแบบนี้เนาะมีโหมด Challenger ต่างๆ มี Raid Boss นะครับ แล้วก็มีพวก PVP Arena นู่นนี่นั่นนะครับ แน่นอนที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือกาชาหาตัวละครหาอุปกรณ์เนาะแล้วก็มีการอัปเกรดตัวละครอัปเกรดอุปกรณ์นะครับมาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงเลยนั่นเองนะครับ โดยเกมนี้นะครับเขาจะเปิดทดสอบต้นปี 2024 นั่นเองนะครับสำหรับ Bleach Soul นะครับใครสนใจก็ลองทะเบียนรอกันได้เลย Reverse Mobile สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวการย้อนเวลานะครับไปแก้ไขปริศนาเรื่องลึกลับนั่นเองในทศวรรษที่ 19 หรือทศวรรษที่ 20 อะไรประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับเกมนี้นะครับรูปแบบการเล่นจะมาในแนว RPG นั่นเองจะเป็นการต่อสู้แบบเรากดใช้การ์ด skill ครับแล้วก็ตัวละครจะโจมตีอัตโนมัติอะไรประมาณนั้นเนาะกราฟิกเหมือนสไตล์พวกคล้ายๆเกมของค่าย Netmarble หรืออะไรแบบนี้นะครับจะเป็นตัวละครไซส์แบบมินิมินินะครับโทนภาพจะออกทางด้านแบบภาพมืดๆมีภาพสว่างนิดนึงหรืออะไรแบบนี้นะครับตัวเกมนี้นะครับมีกำหนดเปิดให้บริการในวันที่ 26 ตุลานี้นั่นเองนะครับนะตอนนี้ก็มีผู้ลงทะเบียนมากกว่า 1 ล้านคนเข้าไปแล้วนะเดี๋ยวถ้าตัวเกมเปิดแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับใครสนใจก็รอติดตาม 26 ตุลานี้ RF Project เกมนี้นะครับก็น่าจะเป็นเกมที่หลายคนเฝ้ารอคอยนั่นเองนะครับเป็นเกมมือถือ Open World MMO จากทางค่าย Netmarble นะครับเห็นทางค่ายเกมเขาจะบอกว่าจะเปิดรายละเอียดตัวเกมในงาน G-Star นะครับในเดือน 11 นั่นเองท่านผู้ชมครับตัวเกมนี้ก็จะมาในรูปแบบการเล่นแบบ Cross Platform ทั้งเวอร์ชัน PC แล้วก็มือถือเนาะมีอาชีพให้เราเลือกเล่นมากมายนะครับเห็นว่าจะเป็นในยุคที่แบบไฮเทคหน่อยนะมีพวกหุ่นยนต์อะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับทางด้านกราฟิกที่เขาปล่อยในส่วนของตัวอย่างออกมานี่บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆเลยเนาะไม่รู้ว่าตอนปล่อยบรรยากาศตัว gameplay จริงๆแล้วนะครับมันจะอลังการเหมือนในตัวอย่างหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะครับ Tree of Savior เกมมือถือ Open World MMO จาก Tree of Savior ใน PC นั่นเองนะครับ โดยเกมนี้พัฒนาโดยค่าย Ragnarok Online นะครับ รูปแบบการเล่นของตัวเกมก็จะเป็น Open World MMO เลยนะครับ ผมก็จะเป็น Auto Quest ต่างๆนะครับ มีการสับเปลี่ยนอาชีพไปมาได้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นจุดเด่นหลักๆของเกมนี้เลย ที่เหลือก็จะเป็นAuto MMO ทั่วไปนะครับ มีการอัปเกรดตัวละคร อัปเกรด skill ตีบวกอุปกรณ์หรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ทางด้านกราฟิกก็จะเป็นตัวละครที่คล้ายพวก Ragnarok หรืออะไรแบบนี้นะโทนภาพจะไปประมาณนั้นนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเพิ่มเติมนะครับ ตัวเกมนี้เคยมีเวอร์ชั่นภาษาไทยด้วยเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วแล้วก็โดนถอดออก ส่วนจะเปิดให้บริการในไทยตอนไหนก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงนะครับ คิดว่าน่าจะมีเปิดให้บริการในไทยเพิ่มเติมในปี 2024 ก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงนะ Kingdom 80 สำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นเกมที่อยู่ในเวอร์ชัน PC มาก่อน แล้วก็นะตอนนี้เปิดให้บริการในเวอร์ชันมือถือนั่นเอง ใครที่ชอบเล่นเกมซีรีส์ Kingdom นะครับไม่ควรพลาดเกมนี้ รูปแบบการเล่นจะเหมือนซีรีส์ภาคที่แล้วนะครับ ภาคนี้เราจะขี่จักรยานนะครับ คอยปกป้องหมู่บ้านอัปเกรดฐานอัปเกรดตัวละครที่ออกมาต่อสู้กับเหล่าพวกมนุษย์กลายพันธุ์อะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ เราต้องปั่นจักรยานไปทางด้านซ้ายทางด้านขวาเพื่อฟาร์มทรัพยากรนะครับ และที่สำคัญคือถ้าเราโดนพวกตัวละครประหลาดนี้โจมตีเรานะครับ เหรียญที่เรามีอยู่จะตกด้วยนั่นเองนะครับ เหรียญตกไม่เป็นไรนะครับ แต่ห้ามมงกุฎตก เมื่อมงกุฎตกและโดนขโมยไปได้เราจะแพ้นั่นเองนะครับภารกิจหลักๆก็คือปกป้องหมู่บ้านอัปเกรดทหารนี่นั่นไปต่อสู้กับพวกเหล่ามนุษย์กลายพันธุ์นั่นเองท่านผู้ชม ใครสนใจลองดูกันได้เลย Racing Master สำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมมือถือแข่งรถที่บอกเลยว่าภาพกราฟิกอลังการงานสร้างเลยทีเดียวนะครับ จุดเด่นของเกมนี้เลยก็จะเป็นระบบการ drift ต่างๆนะครับที่ได้รับการพัฒนาโดยค่ายที่พัฒนาเกม Grid Auto Speed นะครับร่วมมือกับ NetEase ในการพัฒนาเกมนี้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการบังคับ กราฟิกต่างๆ บอกเลยว่าเกมนี้ทำได้ดูดีมากๆเลย ส่วนโหมดการเล่นภายในเกมนี้นะครับก็จะมีพวกโหมดเนื้อเรื่องนะครับคอยปลดล็อกพวกไอเทมต่างๆนะครับมีในส่วนของตัวโหมด rank สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับมีกาชาหารถต่างๆ หารถใหม่ๆ เพื่อเราจะได้ขับรถเท่ๆนั่นเองนะ ตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการใน Play Store แล้วก็ App Store ฮ่องกงเพิ่มเติม บอกเลยว่าตอนนี้ตัวเกมเข้าไปเล่นง่ายมากกว่าเซิร์ฟจีนแน่นอน สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดสนใจเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ถูกและดีเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเลย มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Arknights Call of Duty Mobile Tower of Fantasy Honkai Impact หรือแม้กระทั่งเกมใหม่ Metal Slug Awakening และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ที่นี่เลยยาดาเกมเซ็นเตอร์ Mobile Suit Gundam UC สำหรับผู้เล่นที่กำลังมองหาเกมขับหุ่นยนต์หรือว่าชื่นชอบกันดั้มเป็นชีวิตจิตใจแนะนำเกมนี้เลย เกมนี้นะครับจะมาในรูปแบบการเล่นแบบActive Time Battle หรือว่า RPG นั่นเองนะครับตัวหุ่นยนต์เราอาจจะต่อสู้อัตโนมัตินะครับเรามีหน้าที่เพียงแค่กดใช้ skill หรือว่าถ้าเราเปิด auto นะครับก็มีหน้าที่เพียงแค่จัดทีมอัปเกรดตัวละครหาตัวละครใหม่ๆไว้ในทีมนะมุมมองในเกมนี้นะครับเราเหมือนได้นั่งดูอนิเมะนะครับเพราะว่าเราอยู่ด้านหลังตัวละครหรืออะไรแบบนี้บอกเลยว่าค่อนข้างเจ๋งกราฟิกก็ถือว่าใช้ได้เลยแล้วก็ตอนใช้ skill บอกเลยว่าเท่มากๆเลยนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยทั้งเวอร์ชัน Android แล้วก็ iOS เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็มาถึงเกมสุดท้ายกันแล้วนั่นเองนะครับ One Piece Fighting Path นั่นเองนะตอนนี้ตัวเกมอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่มตัวละครฟูจิโทระนั่นเองนะครับพลังแรงโน้มถ่วงหรือว่าใครเรียกพลังอุกกาบาตก็แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับเป็นสายพารามิเซียใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับโดยเกมนี้นะครับจะมาในรูปแบบการเล่นแบบแอคชั่นนะครับผมต่อสู้กับตัวละครวันพีซดังๆมีโหมดเนื้อเรื่องมีโหมด PVP นะครับแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายภายในเกมจะมีการอัปเดตเรื่อยๆเนาะอย่างล่าสุดก็จะมีตัวละคร ฟูจิโทระนั่นเองท่านผู้ชม ใครที่สนใจเกมวันพีซดีๆแบบนี้มาในแนวแอคชั่นก็ลองดูกันได้ ส่วนวันนี้ก็น่าจะมีข่าวสารอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้นะครับ ใครชื่นชอบเกมไหนหรือว่าอยากจะให้แนะนำเกมไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ก่อนจะจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ